สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความแตกต่างระหว่างนักจิตวิทยากับจิตแพทย์ว่ามีความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไรบ้างแล้วในขณะเดียวกันก็จะบอกถึงสัญญาณบ่งชี้ด้วยว่าเมื่อไหร่เราจำเป็นต้องเข้าพบเพื่อปรึกษาในขณะเดียวกันคนทันโรคค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการรักษาอาการกรดไหลย้อนตามศาสตร์แพทย์แผนจีนทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปรู้จักกับคุณลุงยศนะคะเป็นชายที่โดดเดี่ยวอย่างมากทีเดียวไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ทุกวันนี้เนี่ยใช้เพียงแค่เบี้ยผู้สูงอายุประทังชีวิตมีความหวังเล็กๆอยากจะมีอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุง สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเปิดใจยอมรับแล้วยอมเข้าพบไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์มากยิ่งขึ้นเมื่อเจอปัญหาความเครียดแต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มนึงอะค่ะที่เขายังคงมีความเชื่อแบบเดิมๆว่าถ้าเกิดว่าใครไปหานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์จะเป็นคนบ้าเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวเราจะบอกคุณผู้ชมว่าสัญญาณเตือนของร่างกายเป็นอย่างไรถึงบ่งบอกว่าจำเป็นต้องเข้าพบเพื่อปรึกษาแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีรายละเอียดมาอธิบายด้วยว่าจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาแตกต่างกันอย่างไรไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ ความเครียดและความวิตกกังวลต่อปัญหาต่างๆในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนต้องเผชิญค่ะ แต่ว่าบางครั้งการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ทรมานก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเกินกว่าจะรับมือกันโดยลำพัง การขอความช่วยเหลือจากจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาจึงเป็นทางเลือกที่ดี และเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายแบบที่หลายคนเป็นกังวลใจแต่อย่างใดค่ะ ถึงแม้ว่าจิตแพทย์และนักจิตวิทยาจะมีหน้าที่ฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ป่วยเหมือนกัน แต่ทั้งคู่ก็ทำงานต่างกันนะคะ จิตแพทย์คือแพทย์ที่เฉพาะทางด้านจิตเวช จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการวินิจฉัย และการรักษาอาการป่วยทางจิต ทำหน้าที่พิจารณาให้ผู้ป่วยเข้ารับการตรวจต่างๆ เช่น การตรวจเลือด การตรวจทางรังสีวิทยาเป็นต้นรวมทั้งทำการรักษา เช่นบำบัดด้วยการพูดคุยเพื่อปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม สั่งจ่ายยา ใช้คลื่นไฟฟ้ากระตุ้นสมอง และประเมินว่าผู้ป่วยต้องพักฟื้นในโรงพยาบาลหรือไม่เป็นต้นค่ะส่วนนักจิตวิทยาจะเป็นผู้ที่เรียนทางจิตวิทยาและได้รับการฝึกฝนจนเป็นนักจิตวิทยาคลินิก มีหน้าที่ให้คำปรึกษาหรือบำบัดผู้ป่วยด้วยการพูดคุย แต่นักจิตวิทยาจะไม่สามารถสั่งจ่ายยาหรือวินิจฉัยอาการทางการแพทย์ได้ ทั้งคู่มักทำงานร่วมกันเพื่อช่วยฟื้นฟูสุขภาพจิตของผู้ป่วย นอกจากนี้นักจิตวิทยาก็อาจทำงานร่วมกันกับแพทย์เฉพาะทางด้านอื่นๆ เช่นช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของผู้ป่วยมะเร็งหรือผู้ป่วยระยะสุดท้าย ทั้งจิตแพทย์และนักจิตวิทยาสามารถช่วยรับฟังให้คำปรึกษาและเยียวยาสภาพจิตใจของผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากความเครียด ความวิตกกังวล ความสะเทือนใจจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ภาวะซึมเศร้า โรคกลัวปัญหาในครอบครัวและปัญหาความสัมพันธ์ รวมทั้งช่วยบำบัดพฤติกรรมการใช้สารเสพติด รักษาโรคการกินผิดปกติ ปัญหาการนอนหลับ รวมไปถึงโรคทางจิตเวชทั้งหลาย เช่นโรคไบโพล่า โรคซึมเศร้า โรคจิตเภทโรคย้ำคิดย้ำทำ ความผิดปกติทางบุคลิกภาพเป็นต้นค่ะ เมื่อมีปัญหาสุขภาพกายใจใดๆ ผู้ป่วยสามารถเริ่มต้นจากการไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจในเบื้องต้น โดยจะมีแพทย์ทั่วไปเป็นผู้สอบถามอาการ ซักประวัติสุขภาพ และตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อคัดกรองโรค เนื่องจากอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้เกิดจากโรคทางจิตเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นผลมาจากปัญหาเกี่ยวกับสมอง ระบบประสาท หรือระบบอื่นๆในร่างกายได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากพิจารณาแล้วว่าผู้ป่วยไม่มีความผิดปกติทางร่างกายแต่อย่างใดและน่าจะเป็นปัญหาทางสุขภาพจิตมากกว่า แพทย์จึงจะส่งตัวผู้ป่วยไปยังแผนกจิตเวช และพอไปพบจิตแพทย์ ผู้ป่วยจะได้รับการประเมินสุขภาพกายและสภาพจิตใจ โดยจิตแพทย์จะมีการสอบถามอาการหรือปัญหาที่เกิดขึ้นอีกครั้ง มีการถามคำถามทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตและความคิดของผู้ป่วย และอาจจะมีการสอบถามอาการจากครอบครัว หรือคนใกล้ตัวของผู้ป่วยด้วย หลังประเมินและวินิจฉัยอาการแล้ว จิตแพทย์ก็อาจจะให้ยาหรือคำแนะนำให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาหรือบำบัดตามความเหมาะสม เช่น การบำบัดโดยให้คำปรึกษา การพูดคุยเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดเป็นต้น ซึ่งจำนวนครั้งและระยะเวลาที่ผู้ป่วยต้องมาพบจิตแพทย์ก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ความคืบหน้าในการรักษาและความรุนแรงของอาการ ถ้าหากผู้ป่วยไม่ได้เป็นโรคทางจิตที่รุนแรง หรือได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นแล้ว จิตแพทย์อาจให้นักจิตวิทยาเป็นผู้ดูแลต่อไป จนกว่าผู้ป่วยจะกลับมามีสุขภาพจิตที่ดีและใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติค่ะทั้งนี้ผู้ป่วยและญาติสามารถมั่นใจได้นะคะว่าจิตแพทย์และนักจิตวิทยามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการรับมือและทำความเข้าใจผู้ป่วยแต่ละคน โดยใช้แนวคิดชีวจิตสังคม ซึ่งเป็นการนำประสบการณ์ในอดีตของผู้ป่วย ความสัมพันธ์ในครอบครัว วัฒนธรรม สังคมรอบข้าง รวมถึงประวัติสุขภาพมาเป็นปัจจัยพิจารณาหาสาเหตุ อีกทั้งจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญเฉพาะในแต่ละด้าน ก็จะมีทักษะในการพูดคุยกับผู้ป่วยแต่ละวัย หรือแต่ละกลุ่มอาการ เช่นนักจิตวิทยาเด็กก็จะรู้วิธีที่ทำให้เด็กเชื่อใจ หรือมีคำปรึกษาที่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว ส่วนจิตแพทย์ที่รักษาผู้ใหญ่ก็จะรู้ว่าควรพูดคุยกับคนไข้ที่มีอาการประสาทหลอน หรือมีความผิดปกติทางความคิดอย่างไรเป็นต้นค่ะ การไปพบจิตแพทย์และนักจิตวิทยานั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือน่าหวาดกลัวสำหรับผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าสุขภาพจิตที่มีปัญหาควรได้รับการเยียวยารักษา เช่นเดียวกันเลยกับสุขภาพร่างกาย ปัญหาสุขภาพจิตนี้ถือเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราควรต้องไปพบแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความวิตกกังวล การเป็นโรคกลัว ภาวะซึมเศร้า หรือการป่วยด้วยโรคความผิดปกติทางจิตชนิดอื่นๆ ถ้าหากมีความคิดหรืออารมณ์ที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยตนเองกังวลว่าตนเองอาจจะมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือจากจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา หรือสังเกตได้ถึงอาการดังต่อไปนี้ ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อป้องกันสุขภาพจิตย่ำแย่ลงไปมากกว่าเดิมนะคะ หนึ่ง มีความเครียดวิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำ ไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา โดยปกติแล้วอาการเครียดและวิตกกังวล มักสังเกตตนเองได้ง่ายๆค่ะ อาการเหล่านี้มักจะพบมากในหมู่คนวัยทำงาน เพราะมักเครียดกับงานและการเงินเป็นหลัก นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาอื่นๆรอบตัวที่ทำให้คุณเครียด หรือวิตกกังวลได้มากมาย แต่โดยปกติแล้วความเครียดมักจะมาและหายไปเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเครียดติดต่อกันเป็นเวลานานไม่หายเป็นบ่อยครั้ง และรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลา คุณอาจจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อปรับสภาพจิตใจ เนื่องจากว่าถ้าเกิดปล่อยไว้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย เช่นปวดหัวไมเกรน ใจสั่น ร่างกายอ่อนเพลียเป็นต้นค่ะ สอง อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย ลองสังเกตอารมณ์ของตนเองก่อนนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเกิดคุณมีอารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็เหงา เดี๋ยวก็หงุดหงิด โดยไม่ทราบสาเหตุแน่นอน และเป็นทีหนึ่งก็จะเป็นแบบสุดโต่งรุนแรง นี่อาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของสภาพจิตใจผิดปกติค่ะ สาม มีปัญหาเรื่องการนอน ปัญหาการนอนนี่ไม่ใช่มีแต่นอนไม่หลับอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการนอนมากกว่าปกตินี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสภาพจิตได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าสภาพจิตใจจะส่งผลต่อการนอน ถ้าเกิดจิตใจฟุ้งซ่านคิดมาก จะทำให้สมองตื่นตัวจนนอนไม่หลับ และจะเกิดผลเสียจากการนอนไม่หลับค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคิดเรื่องไม่สบายใจก่อนนอน ก็อาจจะทำให้นอนฝันร้าย ส่วนปัญหาการนอนมากเกินไปอาจจะเกิดจากการรู้สึกท้อแท้และอยากจะหนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสำรวจตนเองแล้วพบว่ามีปัญหาเรื่องการนอน อาจต้องไปปรึกษาจิตแพทย์แล้วล่ะค่ะ สี่ รู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง โทษตนเอง ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ สำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจ เวลาทำอะไรก็จะโดนกดดัน หรือตำหนิจากคนรอบข้าง อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวังในการใช้ชีวิตได้ บางครั้งก็นึกย้อนกลับไปยังอดีตแล้วโทษการตัดสินใจของตนเอง ซึ่งความรู้สึกแบบนี้อาจทำให้คุณกลายเป็นโรคซึมเศร้า จนนำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไป คุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยทั่วโลกมีความเครียดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เรามีความเครียดแล้วเดินทางเข้าพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วอะค่ะจนมีคนเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดใครยังคงมีความเชื่อแบบเดิมๆว่าการไปพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ถือเป็นคนบ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยเฉยมากๆเลยเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าคนทันโรคเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการรักษาอาการกรดไหลย้อนตามศาสตร์แพทย์แผนจีนสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมมาติดตามการรักษาของคลินิกแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนะคะที่รักษาได้ทุกโรคเหมือนกับแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องของการรักษาอาการกรดไหลย้อนตามศาสตร์แพทย์แผนจีนโรคนี้หรือว่าอาการนี้ทุกวันนี้นี่โอ้โหถือเป็นโรคยอดฮิตเลยนะคะเป็นกันในทุกเพศทุกวัยแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากวิธีการรักษาตามศาสตร์แพทย์แผนจีนเขารักษากันอย่างไรบ้างแล้วมีโอกาสที่จะรักษาหายขาดได้หรือไม่ไปติดตามข้อมูลและรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ตัวกรดไหลย้อนเนี่ยจริงๆแล้วก็เกิดจากการที่กรดในกระเพาะมีมากเกินไปนะครับแล้วก็เกิดอาการไหลย้อนขึ้นทำให้เกิดภาวะหลอดอาหารอักเสบนะครับซึ่งสาเหตุโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราจะพบได้ตั้งแต่คนไข้ที่การใช้ชีวิตประจำวันนะครับที่ผิดปกติไปอย่างเช่นอาจจะเป็นกินอาหารแล้วนอนเลยนะครับหรือว่าการรับประทานอาหารที่อิ่มเกินไปหรือว่ารับประทานอาหารที่มีของทอดของมันหรือว่าเป็นพวกติดชากาแฟนะครับส่วนหนึ่งก็จะทำให้เกิดภาวะกรดเกินได้ง่ายนะครับรวมไปถึง ในสาเหตุของแพทย์แผนจีนเองเนี่ยนะครับเราก็จะมองในเรื่องของพวกระบบกระเพาะและม้ามด้วยนะครับระบบกระเพาะและม้ามเนี่ยเป็นระบบหนึ่งที่ดูแลเรื่องของทางเดินอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้เนี่ยนะครับใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับดังที่กล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยดูผิดปกติไปปุ๊บอาจจะทำให้ตัวกระเพาะลำไส้หรือว่ากระเพาะและม้ามของเราเนี่ยนะครับทำงานได้อ่อนแอลงก็จะตามมาด้วยอาการต่างๆมากมายนะครับอย่างเช่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือมีภาวะแสบร้อนกลางอกนะครับมีภาวะ จุกคอนะครับหรือรู้สึกว่าเลอเปรี้ยวนะครับมีขมคอนะครับรวมไปถึงอาการข้างเคียงอื่นๆนะครับอย่างเช่นอาการท้องอืดหรือว่าปวดท้องนะครับคลื่นไส้อาเจียนตามมาเนี่ยก็เป็นอาการที่บ่งบอกถึงกรดไหลย้อนส่วนหนึ่งด้วยครับ กรดไหลย้อนเป็นได้ตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับรวมไปถึง นานหลายปีก็เป็นได้นะครับซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าการทำงานของกระเพาะอาหารของเราเนี่ยนะครับมันสะท้อนออกมาให้เห็นอาการเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับบางเคสเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเป็นหายๆเนื่องจากว่ามีการกินยาร่วมด้วยเลยทำให้รู้สึกว่าอาการมันไม่ได้เป็นหนักมากแต่ว่าบางเคสเนี่ยก็คือรักษาไปรักษามาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดเป็นภาวะเรื้อรังแล้วก็อาจจะต้องหาวิธีการรักษาเพิ่มเติมด้วยครับแพทย์แผนจีนหลักๆแล้วเราจะเน้นที่เรื่องของการรับประทานยาสมุนไพรจีนนะครับยาสมุนไพรจีนตรงนี้เนี่ยนะครับจะออกแบบมาให้เป็นรักษากึ่งฟื้นฟูนะครับเราจะมองว่าเนื่องจากว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยน่าจะมาจากการที่ตัวทำงานของกระเพาะและม้ามในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเสียสมดุลไปนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราจะพยายามใช้ยาสมุนไพรจีนเนี่ยเพื่อที่จะฟื้นฟูการทำงานของตรงกระเพาะลำไส้หรือกระเพาะและม้ามตรงนี้ให้กลับมาแข็งแรงขึ้นร่วมกับการรักษาตามอาการอื่นๆนะครับอย่างเช่นคนไข้อาจจะมีท้องอืดเราจะมีการเพิ่มในเรื่องของพวกการขับลมมากขึ้นหรือว่าคนไข้มีอาการท้องผูกหรือว่าท้องเสียร่วมด้วยเราจะรักษาตามอาการเบื้องต้นแต่ว่าปัญหาหัวใจสำคัญในการรักษาเราจะพยายามเน้นฟื้นฟูโรคเรื้อรังตรงนี้ให้กลับมาเป็นปกติมากที่สุดครับก็จะมีตั้งแต่รักษาอย่างเร็วสุดนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับหรือว่าอย่างกลางๆหน่อยที่เจอกันบ่อยๆก็อาจจะต้องรักษาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนนะครับหรือเคสที่หนักมากๆจริงๆมีอาการเรื้อรังถึงขั้นที่รบกวนเกี่ยวกับกล่องเสียงนะครับทำให้คนไข้มีอาการ เสียงแหบนะครับหรือว่ามีภาวะไอเรื้อรังเนี่ยอาจจะต้องฟื้นฟูกันค่อนข้างนานบางครั้งบางเคสเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน ของไข้จริงแล้วอาจจะต้องเน้นเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับเราจะต้องรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายนะครับแล้วก็พยายามเลี่ยงพวกชากาแฟนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วก็รวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปอย่างที่กล่าวว่าเราไม่ควรที่จะกินอาหารเสร็จแล้วนอนทันทีนะครับอาจจะต้องเว้นให้ท้องว่างเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนะครับมีการออกกำลังกายเพิ่มเติมนะเพื่อที่กระตุ้นให้ตัวกระเพาะลำไส้เนี่ยบีบตัวและทำงานได้ดีขึ้นรวมไปถึงสภาวะความเครียดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย คนไข้หลายๆเคสอาจจะมีความเครียดจากการทำงานนะครับ ความเครียดตรงนี้เนี่ยมีผลกระตุ้นทำให้ตัวการทำงานของระบบประสาทของทางเดินอาหารเนี่ยผิดปกติไป ซึ่งอาจจะทำให้การบีบตัวอาจจะไวเกิน หรือว่าการหลั่งกรดที่เยอะเกิน ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของความเครียดร่วมด้วยนะครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภา นำโดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยกรรมาธิการ และอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษา การพัฒนาคุณภาพการท่องเที่ยวทางบก เดินทางไปศึกษาดูงานการท่องเที่ยว ณ เส้นทางถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปโดยนาวาโทปริญญารักวาทิน ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท อี Smart Transport จำกัด และเป็นผู้บรรยายสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นการช่วยลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ราคาค่าบริการ รวมทั้งมาตรฐานของเรือ และด้านความปลอดภัยในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมเจ้าท่ากำหนดรวมถึงมีศูนย์ควบคุมดูแลการเดินเรือจากส่วนกลางผ่านกล้องวงจรปิด สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญ นั่นคือการพัฒนาท่าเรือแต่ละท่าให้ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัย เช่นการเพิ่มแสงสว่างในเวลากลางคืน การควบคุมดูแลบุคคลที่เข้ามาใช้บริการบริเวณท่าเรือ รวมทั้งความสะอาดโดยรอบบริเวณทั้งหน้าเรือและหลังท่าพร้อมกันนี้ก็มีข้อเสนอแนะ คือนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมใช้บริการเรือท่องเที่ยวเพื่อชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเวลากลางคืน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงควรจะมีการพิจารณาจัดสรรงบประมาณสำหรับการประดับไฟในสถานที่สำคัญริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจให้เกิดแก่นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น นายประวิตร พันธ์วิโรจน์ อดีตผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ได้เป็นผู้บรรยายสรุปเกี่ยวกับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ และแนวทางในการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยว นายสมชัยกวางทองพาณิชย์ ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ย่านเยาวราช บรรยายสรุปเกี่ยวกับข้อมูลการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นายสมศักดิ์ศรีสุพรวานิช ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งทอ บรรยายสรุปเกี่ยวกับการประกอบการค้าปลีกค้าส่งในเยาวราช นายธีรเดช สินทบเรืองชัย เลขาธิการสมาคมค้าทองคำ มีการบรรยายสรุปเกี่ยวกับการประกอบการค้าทองคำในเยาวราช ดรเกยูน โชคล้ำเลิศ ประธานกรรมการบริหารบริษัทยูฟิชบอลจำกัด บรรยายสรุปเกี่ยวกับการประกอบการร้านอาหารในเยาวราช เส้นทางถนนเยาวราชถือเป็นพื้นที่สำคัญในการเชื่อมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม การค้า และการท่องเที่ยวไทยจีนมาเป็นระยะเวลายาวนาน โดยมีความโดดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่น ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หรือซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนที่สร้างขึ้น เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชาวไทยเชื้อสายจีน บริษัท ห้างร้าน หน่วยงานราชการ และประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมใจกันจัดสร้างซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนหรือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ วัดต่างๆ ทั้งสถาปัตยกรรมแบบไทยและแบบจีน และมีอาหารหลากหลายประเภทที่มีชื่อเสียงด้านความอร่อย รวมถึงยังเป็นแหล่งในการเลือกซื้อสินค้าประเภทต่างๆ โดยเฉพาะทองคำเป็นสินค้าอันเลื่องชื่อ จะได้ชื่อว่าถนนแห่งนี้เป็นถนนสายทองคำและมีความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของทองเยาวราช เนื่องจากเป็นสินค้าทำด้วยมือโดยช่างทองของไทย ที่จะมีความแตกต่างกับทองต่างประเทศที่ผลิตทองด้วยเครื่องจักร จะเห็นได้ว่าเส้นทางถนนเยาวราช มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านดังกล่าวให้มีความโดดเด่น หากจะมีการผลักดันด้านการท่องเที่ยว ส่วนที่มูลนิธิป่อเต็กตึงก็ให้การต้อนรับโดยดรวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการมูลนิธิ โดยได้เดินทางรับชมประวัติความเป็นมาสำหรับมูลนิธิที่ก่อตั้งมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ปี รวมถึงการดำเนินงานของมูลนิธิ เช่น การเก็บศพ การช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บก่อนนำส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษา การบรรเทาสาธารณภัย การมอบทุนการศึกษา การมอบสิ่งของต่างๆให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส และการให้บริการรักษาพยาบาล และออกหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ